หากพ่อแม่พี่น้องไอ้บอดี้ฟักกิ้งจ็อบที่กำลังจะมองหาบัตรเติมเกมไม่ว่าจะเป็นบัตร Garena Shell หรือ TrueMoney หรือจะเป็นการสุ่มรางวัลลุ้นรับบัตรเติมเกม item code เริ่มต้นเพียง 10 บาทเท่านั้น smilepay.in.th เว็บคุณภาพชั้นดีมีมาตรฐาน สะดวกรวดเร็วปลอดภัยครบในเว็บเดียว โล ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสนะจ๊ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ็ดอีหยังอยู่เนาะใส่แว่นหน่อย ใส่แว่นที่หัว นี่ เป็นไง หล่อยังครับ ผมหล่อยัง ทุกคนดูผมดิ ยาวมาก โควิดเป็นเหตุ และดูหนวด คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 300 ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมกก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านและก็เพื่อนทุกคนเร็วๆแล้วก็ช่อง CHATMONG ครับ ไม่อยากพูดดังเลยอะเดี๋ยวข้างห้องด่า อยากย้ายกลับไปอยู่บ้านแหละ ตอนนี้ก็ยังอยู่หออยู่เลยครับผม ที่ยังไม่ได้ย้ายไปอยู่บ้านเพราะว่าบ้านผมมันยังไม่ได้ติดเน็ตกับติดแอร์เพราะว่าบ้านผมไม่มีคนใช้เน็ตไง ผมก็เลยอยู่หอไปก่อน ก็เลยคิดอยู่ว่าเราจะไปกลับไปอยู่บ้านดีหรือเปล่า แต่อยู่บ้านมันก็จะไม่มีความเป็นส่วนตัว มันก็มีห้องอยู่นะ แต่แบบบ้านนะเข้าใจว่าบ้านนะ สำหรับผมนะสำหรับผมคนเดียวนะครับผมเนื่องจากมีน้องๆหลายคนบอกว่าพี่มอสคิดว่ารถคันไหนเป็นรถที่ขับมันที่สุดแล้วตั้งแต่เล่น Speed Drift มาดูซิมาว่าเป็นรถอะไรสยามสยองซะหนึ่ง Crystal Star นะผมเป็นรถที่ผมคิดว่ามันเล่น drift ดีแล้วก็ drift มันที่สุดแล้วเพราะว่ามันไม่ต้อง drift เก็บ N tank อ่ะแล้วแบบ N tank มันเลยตลอดมันขับมันมากเว้ยคันนี้ผมก็จะมาเล่นใน rank ซึ่ง rank ผมอยู่ที่โนวา3นะผมกดโซโล่ไป จบฮะจบฤดูมันจะ re rank วันนี้นี่หว่าเล่นในโหมดธรรมดาก็ได้ครับไม่มีปัญหาไงผมก็ที่หนึ่งอยู่แล้วอยู่ไทยอยู่พม่าไม่ว่าจะโหมดธรรมดาหรือโหมดอะไรผมก็ที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ เจอด่านละด่านอะไรเดียพิกกี้อัลอาเซเลเอลลาเฮลนาดีเดเมเทมินาตาดาตีเทดาบิเดเฮ้ยมีคนใช้รถเหมือนเราด้วยอ่ะแต่ผมแฟชั่นสูงที่สุดในเกมปรับแต่งอันดับที่ 9 ของเกมนะครับผมรู้จักปะ top 10 อ่ะอยู่ตรงนี้แล้วของเกมอ่ะปรับแต่งอ่ะครับโอ้โหดูดิรถเหมือนกันเลยอ่ะรถอะไรอ่ะครับมีอะไรบ้างเนี่ยมีเอสคูลิเซียมีเชดออฟกอรี่มีรถไดโนเสาร์แล้วก็รถสีเขียวๆนี่รถอะไรอ่ะลืมไปหมดแล้วเกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอสยามชายหยองชาหนึ่งปึ๊บปู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้โห ชนขนาดนี้จะแซงขนาดไหนไม่ต้องบรรยาย โอ้โหเกือบชนเมื่อกี้ คิดว่าแบบเล่นได้ที่หนึ่งคนเดียวเหรอจ้ารอพี่ก่อนนะจ๊ะน้องๆทุกคน ไปแล้วจ้าแซงแล้วโอ้โหขึ้นมาที่3เลยดูดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ CW ป่ะอ้าว อุ้ยโอ้ยเม้มปากอยู่ครับที่เงียบเมื่อกี้คืออะไรเม้มปากอยู่ผมเม้มปากอยู่ มาดูซิโอ้โห ผมโดนชนตอนต้นเกมไปเฉยนะไม่งั้นผมก็ที่หนึ่งแล้วว่าทุกคน ไป ผมจะสะบัดตัวใส่มัน ไปครับผมโอ้โห มาดูซิ CWW ไป โทษทีพี่มาใกล้น้องๆแล้วอุ้ย อุ้ย โอ้เจ็บมือโอ้ยตัวนี้มันไม่ดังแต่มันแข็งโอ้ เจ็บ สวย โอ้ตาแรกตาแรก ตาแรกเข้ากูเลย โอ้เจ็บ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  ไม่น่าเลยมอส โอ้โห ไวเบเนียมมาเนี่ยตัวนี้นี่โอ้โห นิดเดียวอ่ะเมื่อกี้โอ้โห โอ้ ใครที่หนึ่งอ่ะใครวะ โอมโอคนที่รถเหมือนเรา โอ้เจ็บโอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมยัง ทนนี่เป็นไงเป็นเพลงอะครับตัวทีด่านอะไรอะด่านที่สองอุ้ยด่านนี้มันเป็นด่านสำหรับการเลี่ยงปูนเลยนะครับนี่อุ้ยมีคนสวยๆป่ะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆมา นี่ ปรับแต่งโน9ของไทยแลนด์เมื่อกี้มันเป็น acting นะที่จริงผมไม่ได้เป็นคนหัวร้อนอะไรแบบนั้นหรอกนะครับมันเป็น acting เลยผมไม่เคยหัวร้อนเลยนะครับทุกคน รู้ไหมว่าพี่อ่ะรถพี่อ่ะขับมันที่สุดแล้วนะครับพวกน้องๆที่อยู่ในสนามนี้มาดูกันซิว่าน้องๆจะสามารถเอาชนะพี่ได้หรือเปล่าโปรดติดตามตอนต่อไป ไป โอ้ยโอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน
What the fuck are you doing?
เหลือมาอีกกี่หนนาคนใจร้าย ใจร้ายปะเราอะ ใจร้ายปะเราอะใจร้ายปะเราอะฮะ โอ้ เอาในตัวเพียวนี่ว่าตรงนี้ต้องในตัวเพียวมันดูซิ ที่จริงโหมดธรรมดากับในแรงนี่มันใกล้ๆเคียงกันนะครับผมมันแบบห่างกันอยู่นิดเดียวเองที่จริงอะ มาดิมาดิ พึบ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 เลี่ยงบูทไห้ติดนะครับเป็นไงโอ้โห easy จังเลยอะแค่นี้ก็เลี้ยงบูทติดแล้วค่ะทุกคน โอ้ยโอ้ยที่สองที่สองที่สองทำมาติดติดที่สองทำมาติดติด ที่สองทำมาติดติด โอ้ย โอ้ยพลาดว่ะ ชนนะเนี่ยว่าแล้วมุมนี้มันชนมุมนี้มันชน โอ้ยไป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 เราต้องรีบไปครับผม ที่สองตามมาติดติด โอ้ย มาดิเก่งมากป่ะมึงเก่งมากป่ะโอ้กูดิ มา ปึ๊บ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 โอ้ยแลมโบไม่ติดอ่ะแม่ แลมโบไม่ติด จบอีกแล้วตาแรกก็หัวร้อนตาที่สองก็แพ้ แกทำให้มือฉันเจ็บ ในกล่องนั้นมีหินอัดอยู่10 กิโล ตาที่3ด่านอะไรเดียครับ อุ้ย Scenic Hill เหรอเฮ้ยด่านนี้ผมได้ที่1อยู่แล้วนะไม่ต้องแข่งกันได้ที่1นะครับเพราะด่านนี้ผมเป็นอ่ะคนที่แบบสร้างแบบนี้ขึ้นมาเองกับมือไม่มีใครแบบล้มชนะผมได้อ่ะด่านนี้ผมบอกเลย ไม่เชื่อรอดูได้เลย มีอะไรกันบ้างอ่ะมีไทแลนด์ด้วยเหรอโอ้ยแล้วก็มีเอสโกดโอ้โหแต่ผมอ่ะ Crystal Star อยู่เนาะมี Shade of Glory ด้วยโอ้โหเอ้ยเวล74หรอทำไมเวลสูงจังอ่ะ RC ไม่ใช่ FC ไม่เหรอ RC นี่เลซิตี้ป่ะครับผมเหมือนตอนนี้จะมีคนแบบเอาเรื่องอยู่นะแล้วดูรถแต่ละคนดิไม่ใช่ขี้เล่นๆขี้ประติ๋วนะผม แต่รถผมอ่ะขับมันสุดแล้ว อาจจะไม่ใช่รถที่ติด meta แต่ก็แบบขับมันที่สุดแล้วครับ อะไรอะเราอุ้ย เอ็ดโกดหรอเอ็ดโกดหรอเอ็ดโกดหรอ ดีฟเก็บเอ็นแทงไปแล้วเขารถผมไม่ต้องดีฟโทษที วู้ รถผมไม่ต้องดีฟเฮ้ยอย่าชนดิ มาดิมาดิปึ๊บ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  มาตามมาติดติด อุ้ยเอสโกดโหดเอสโกดโหดเฉย โอ้ยสไลด์ อ๋อ เฮ้ย มาดิแกเก่งมากใช่ไหม มาดูกันสิ โอ้ เหมือนเก่งไงเนี่ยมันเก่งอ่ะไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะเนี่ยไอ้ที่หนึ่งเนี่ยมาเด เฮ้ยตามรอก่อนดีรอก่อนดีแป๊บนึงนี่ เมื่อกี้วอร์มอ่ะโอ้โห ให้ที่หนึ่งเลยก็ไม่ได้ใช่ปะ ใจร้ายจัง เก่งมากปะฮะที่หนึ่งฮะฮ่าฮ่าฮ่าผมอ่อนให้ครับผมแบบตอนนี้ผมเป็นคนสร้างแบบนี้ขึ้นมาไงผมก็เลยรู้สึกว่า ให้มันบ้าง Star Crystal Crystal Star ผมต้องเป็นโนหนึ่งอยู่แล้ว โอ้ยเวสเลกด่านนี้เป็นด่านที่ผมรักมากที่สุดตั้งแต่เล่นมาและลองจากดากอนเกตเชื่อปะผมสามารถเอาที่หนึ่งได้นะด่านนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมเป็นคนสร้างด่านนี้ขึ้นมาเอง ผมเป็นคนบอกให้เจมว่าเฮ้ยสร้างแบบแผนตามที่ฉันบอกนะเจมฉันจะเป็นสิงห์ของด่านนี้ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถชนะด่านนี้ฉันได้นี่เป็นไงเอสคูรูเซียนะครับแล้วก็มีไทยแลนด์แล้วก็มีรถไดโนเสาร์แล้วก็มีรถ Speed Pass season 1แล้วก็มีแพนด้าโมเนียมครับผมอยู่ตรงนั้น เอ้ยลืมไปมีคนส่ง fan art ให้ผม นี่เป็นไง fan art มี fan art เยอะมากเลยนะผมถ้าสมมติใครที่แบบ ส่งมาให้กันได้ดูกันนะครับ อ่อนให้ก่อนผมอ่อนให้ก่อนไงผมอ่อนให้มัน ให้มันอันนี้ไปก่อนให้มันดีใจไปก่อนให้มันแบบแซงไปก่อนไงแล้วผมก็จะแซงกลับนี่ไงเป็นไงล่ะ โอ้โหเป็นไง ไม่อยากโม้ เป็นไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเลี้ยงบุญไม่ติดด้วยจ้า CW W ครับผม วู้ ตรงนี้หนึ่งที CW W W เลี้ยว quick turn แล้วก็45องศานี้ สวยแล้ว โอ้ยเกือบไม่ข้ามเอา Dominator อะไรประมาณเนี้ย เชื่อไหมผมทำได้นะ ไม่เชื่อสิใช่เป็นผมผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันข้าแต่พูดอะมอสไปดิโชว์ให้ทุกคนได้เห็นกันหน่อยว่าคนที่สร้างด่านนี้ขึ้นมาจริงๆมันเป็นยังไง โอ้ดีไปครับผม ฮู้ เลี้ยวเบรก quick turn ปึ๊บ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 นี่เรามีเรื่องมดติดนะครับ เป็นไงล่ะ drift ตรงนี้นิดนึงนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาผมจะเลี้ยงมูสวยๆให้ดูตรงนี้แหละ ปึ๊บปึ๊บเสียงหมาหอนเหรอ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ CW W เป็นไง โอ้แค่นี้เองอ่ะ easy ผมบอกแล้วผมเป็นคนสร้างด่านนี้ขึ้นมา แล้วมันเป็นยังไงทีเนี้ยไม่มีคนเข้าเส้นชัยกับผมเลย คือแบบเหนื่อยยังเลยครับ โอ้ยแว่นเกี่ยวหัวที่หนึ่งคนเดียวไม่มีใครเข้ากับผมเลย เบื่อจังเลย Dominator ครั้งที่132ตาสุดท้ายด่านอะไรเดียโมนวิลเล่อุ้ยเดอะลีฟป่ะซ้ายสุดแล้วก็ตรงไดโนเสาร์นี่เดอะลีฟนะผม มาสยามชัยหยองชั้นหนึ่ง อะไรอะเราฮะ อะไรเราอะฮะอะไรเราอะ ดีบอดีไปดิดีไปดิดีด้วยได้เปล่าดีด้วยได้เปล่า รถผมไม่ต้อง drift เก็บเป็นแทงนะครับทุกคนแต่ตรงนี้ต้อง drift ว่ะไม่งั้นไม่มีแทงตรงนี้ CW W วู้ เฮ้ยอย่าชนดิโอ้ยเกือบตาย ผมเอาปุ่มเบรกขึ้นมาสูงเกินอ่ะอุ้ย แล้วทีนี้มันแบบผมไปกดแต่ปุ่มเบรกอีกแล้วหลายรอบแล้วอ่ะผมอ่ะ โอ้โห โอเวอร์เบรกโอเวอร์เบรกดีไปดิ ปึ๊บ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 เป็นไงเป็นไงเป็นไง CW W ไปจ้ามาดีมาดีมาดีแซงมาให้ได้ นี่แกจะแซงคนสร้างด่านนี้อย่างนั้นเหรอ
What the fuck?
อุ้ยสวยละ ไปขอโทษทีเม้มปากอยู่ เม้มปากเล่นอยู่ครับผม CW W ไป เฮ้ยโหดกันจังอะโหดกันจังอะสองคนข้างหน้าเนี่ย โอ้ยเกือบชนเมื่อกี้
Nope.
มาอุ้ย รถเหยียบหัวรถเหยียบหัวรถเหยียบหัว อะไรอะไรขอไปก่อน ขอไปก่อนขอไปก่อนเอาอะไรเนี่ย
Nope.
โอ้โหสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วดาวเบเกอร์ดาวเบเกอร์คันนี้ดาวเบเกอร์คันนี้ปึ๊บปึ๊บ ผมต้องชนมันว่ะ โอ้ยดาวเบเกอร์ โอ้โห นิดเดียวนิดเดียวไม่ได้ขอหน่อยก็ไม่ได้ที่หนึ่ง สิ่งมงคลอยู่ไหนผมจะตีมงคล ผมจะไล่ตีมงคล แกทำให้ฉันไม่ได้ที่หนึ่งหรอ ฮะตี ตี หันหน้ามา ค่ะมงคลได้สลบไปแล้วครับผมอย่างน้อยแล้วก็ Dominator แล้วว่าคลิปเนี้ยก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือเกมอะไรนะผมสามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะว่าพี่มอสพี่ช่วยเล่นเกมนี้ cast เกมนี้ให้ผมหน่อยดูได้ไหมได้หรือครับโอเคปะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe ลงกดกริ่งเพื่อคลิปใหม่ก่อนใครในพิพากษ์กันนี้ก็ขอกราบอภัยมานะที่ดีด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับแล้วก็ก่อนออกจากบ้านนะครับทุกคนอย่าลืมใส่แมสปิดปากด้วยนะครับ
Go, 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 go! Gotta go fast! Gotta go fast! Gotta go faster, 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 faster!